Adidas คู่นี้นะครับ ขาดเล็กน้อยนะ พอเอานิ้วฉีกออกได้นะครับ เป็นการขาดที่อ้าปากน่าจะเหยียบกับระเบิดมานะครับ ก็ทำการเช็คอาการแล้วครับ คู่นี้ต้องทำการปะหนังนะครับ ใส่บริเวณด้านข้างแล้วก็ครอบหัวนะครับ เพราะว่าปลายเท้าเนี่ยมันเปิดมา ก็ทำการเจียนะครับ ทำความสะอาดรองเท้า แล้วก็หนังที่ใช้เนี่ยเป็นหนังสีขาวนะครับ เราก็มาตัดแล้วก็ทาบดูนะครับ ต้องให้มันยึดทั้งสองฝั่งเข้าหากันนะครับ เนื่องจากรอยที่ขาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ลงกาวไปเลยครับ แล้วก็ใช้หนังเนี่ยมาทาบนะครับ ทาบเสร็จก็เจียครับ เจียเสร็จก็ลงกาวครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็นำมาประกบเข้าหากันครับ แล้วก็นำเข้าเครื่องอัดกาว หลังจากนั้นก็เย็บรอบด้วยสาย PE เส้นคู่ครับ เสร็จก็จะออกมาประมาณนี้ครับ งานปะหนังเย็บ